ครับผมคลิปวิดีโอรีวิวนะครับ Honda ซี บี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คันนี้ได้อารมณ์แบบเดิมๆ ที่สำคัญทะเบียนโอนภาษีหกเก้าเดี๋ยวจับท่อให้ดูก่อนเลยนะว่าเครื่องไหนเย็นทั้งสองสูบนะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสตาร์ทเครื่องแบบตอนเครื่องเย็นๆนะรอบจะเดินประมาณไหนนะครับเป็นคาบูผ้าปั๊มตัวนี้คาบูแท้ด้วยนะครับเดี๋ยวติดเครื่องให้ดู สตาร์ทมือนะ เดี๋ยวลองสตาร์ทแล้วลองจะเร่งให้ดู ให้ดูครับเนี่ย ไมล์ความเร็วอะ ไมล์วัดรอบสวยมากตัวเนี้ย การันตีเรื่องของช่วงล่างนะครับขับขี่นิ่มมากๆคันนี้นะครับทะเบียนแท้นะครับชุดโอนครบนะครับภาษีหกเก้าคันนี้จัดให้ในราคา เท่าไหร่วะ ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย ครับผม ไม่ค่อยเจอนะครับโฉมนี้นะครับ แล้วก็มาดู detail ตรงเบาะนิดนึงครับจากกล้องนะครับนี่เบาะมีแบรนด์นะครับเป็นเบาะคิ้วสวยๆเลยนะครับ หนัง Honda นะครับท่อสองออกคู่นะครับปกติระบบไฟติดนะครับ สนใจโทรครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม เก้า ห้า สอง เก้า ครับคลิปวิดีโอรีวิว Honda ซี บี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า